อดีตแชมป์จูเนียร์ฟลายเวท IBF ชาวนิการากัว เฟลิกซ์ อัลบาราโด แฝดน้อง จอรอตัดเชือกร่วมรายการใหญ่ คาเนโล สามจี ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ทีโมบายอารีนา โดยมีรายงานข่าวมาจากประเทศนิการากัวแจ้งว่า ทางโกลเด้นบอยได้ขานรับคำสั่งของ IBF ที่ได้ระบุให้เฟลิกซ์ อัลบาราโด อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ IBF ที่สละตำแหน่ง และได้ก้าวมาเป็นรองอันดับที่ สาม ในรุ่นฟลายเวทสถาบันเดียวกันมาได้หลายเดือนแล้วนั้น ได้ขึ้นชกตัดเชือกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์กับทางริคาโด ซานโดวัล รองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งชาวอเมริกัน แต่ทางซานโดวัลนั้นกลับไปเลือกที่จะขึ้นชกกับเดวิด ฮิเมเนส แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ โกลซึ่งเป็นรองอันดับที่หนึ่งรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ที่ตัวเองนั้นก็เป็นรองอันดับที่สองอยู่ด้วย ในการชกตัดเชือกของฝั่งสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นเดียวกัน โดยการชกของคู่นี้นั้นจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ ร่วมรายการของไรอันกาเซียกับฮาเวียร์ฟอร์ทูน่า ดังนั้นทางโกลเด้นบอยจึงต้องหาคู่ตัดเชือกคนใหม่ให้กับแฝดน้องอัลบาราโด แล้วก็มีข่าวออกมาว่าอัลบาราโดนั้นจะได้ชกตัดเชือกของ IBF ในรุ่นฟลายเวทกับทางโฮเซลิโต เวลาสเควส รองแชมป์โลกอันดับที่สี่ของ IBF ในรุ่นนี้ชาวเม็กซิกัน และผู้ชนะก็จะได้ก้าวขึ้นเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งคนใหม่ รอชิงแชมป์โลกในไฟต์บังคับกับทางซันนี่เอ็ดเวิร์ดเจ้าของตำแหน่งชาวอังกฤษต่อไปนั่นเอง